อ่ะ ไปกันหมดเลย
เขาไปกันหมดแล้วเหรอลูก
ไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ย
อ่ะ
ใครจะไปไหนก็ไม่เป็นไร
ใช่
แต่พ่อจะอยู่กับเจ้านะลูกนะ
ใช่ ไม่เป็นไร หนูอยู่คนเดียวก็ได้
เดี๋ยวพ่ออยู่เป็นเพื่อนเจ้าดีกว่า
<laughs>
คนสมัยนี้นะลูกเอ้ย เจ้าจะสนใจ บุคคลชอบมงคลด้วยเพียงภายนอก แต่เจ้าจำพ่อไว้นะ พ่อมองเจ้า พ่อมองที่ใจ
อืม
เชื่อพ่อ คนอย่างเจ้า แม้นใครไม่รู้ว่า เจ้ามาจากไหน แต่ในจิตใจของผู้เป็นพ่อ เจ้าจะเหมือนเพชรเม็ดหนึ่ง เป็นเพชรที่งามมาก แม้นว่าเจ้า ไปอยู่ที่ใด ทุกแห่งหน ตำบลหมู่บ้าน คำว่าเพชร ก็คือเพชรแท้ เชื่อพ่อนะลูกนะ และอีกอย่างหนึ่ง พ่อขอขอบใจ1 ปีแล้วนะลูก
อืม
ที่เจ้ามาอยู่กับบ้านบารมี ทำให้บ้านบารมี มีแต่ความสุข สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ที่มีความสุขตลอดไป พ่อขอขอบใจ เพชรงามเม็ดนี้ด้วยเถิดลูก นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เชื่อคำพ่อ แม้นว่ามีปัญหา อะไรที่มากมาย ที่มันถาโถม เข้ามาในตัวของลูก เจ้าไม่ต้องกลัว
อืม
เจ้ายังมีพ่อ และยังมีแม่ ที่จะเป็นกำลังใจให้เจ้า พร้อมด้วยแฟนคลับ FC ที่รักบ้านบารมี และเอ็นดูเจ้า และทีมงานของบ้านบารมีทุกคน จะคอยเป็นกำแพง ปกป้อง ดูแลเจ้าตลอดไป พ่อรักนะดำดง
อืม
ปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนหน่อยครับ
อืม
แต่เรื่องกฤษดาไม่ต้องห่วงลูกนะ เพราะว่าพ่อเนี่ยอยากมีดำดงน้อย
แน่
เออเออ